ตอนนี้เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผม ตรงนี้คือลานปรีดีพนมยงค์ครับผม เป็น อนุสาวรีย์ของอาจารย์ปรีดีครับ ผู้ก่อตั้งมหาลัยแล้วก็อธิการบดีคนแรกของมหาลัยครับผม ครับผม นี่สวยไหมฮะ นี่ก็คือตึกโดมครับ เป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยแล้วก็เป็นโลโก้ด้วย ครับ นี่ก็คือประวัติของอาจารย์ปรีดีครับผม โอ้ก็มีต้นไม้มาวางเต็มเลยครับผม เมื่อกี้ผมเจออาจารย์ที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นผม อาจารย์ นพดล นามสกุลอะไรผมจำไม่ได้แล้ว อาจารย์นพดลชูอะไรสักอย่าง อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์เกาหลี แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ อาวุโสที่สุดในคณะศิลปศาสตร์เลยครับ ห้ามอาจารย์เจียมไม่ออกก่อนนะ <laughs> อันนี้ลานหกสิบปีธรรมศาสตร์ครับ นี่ก็เป็นตึกโดมครับผม นี่จะเป็นยาวๆครับผมแล้วมีเสาอยู่ตรงกลาง นี่ก็เป็นห้องสมุดครับ ห้องสมุดเป็นน่าจะเป็นห้องสมุดใต้ดินแห่งเดียวในประเทศไทยครับผม โอเค ลงไปกันครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ นี่ อ๋อไม่ให้คนนอกเข้าเลย เอาเลยครับ ให้นักศึกษาอาจารย์บุคลากรและศิษย์เก่าเท่านั้น สาระแห่งการศึกษามีความสำคัญแม้สถานที่แห่ง เรียนจะภายใต้หลังคาจากเท่านั้น โอ้โห คำคมมากครับผม โอเคครับ เราเดินกันต่อครับ เชี่ย นี่ครับ มหาลัยนี่จะลงใต้ดินไปเรื่อยๆครับ นี่อาจารย์เอกลินยลเบล ครับผม ล้อเหรอ ก็มหาลัยครับอ่านี่เป็นกำแพงของห้องสมุดครับผม อันนี้เป็น สัญลักษณ์ของมหาลัยครับ ตึกโดม เสรีไทย แล้วก็อยู่ใกล้สนามหลวงประชาธิปไตย แล้วก็อาจารย์ปรีดีครับผมตอนนี้เงียบมากเลยครับ อันนี้ร้านน้ำผลไม้ ที่ ที่ท่าพระจันทร์ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างนั้นข้างในกันครับ ก็การเข้าของ เข้าห้องสมุดนะครับต้องใช้ บัตรนักศึกษาแตะเข้าไปครับผม แล้วช่วงนี้ต้องใส่แมสด้วย อ่านี่เป็นหน้าห้องสมุดนะครับก็จะมีด่าน ให้เราลงชื่อแล้วก็วัดอุณหภูมิโอเคครับอันนั้นคลิปจบแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย